พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้มา ไหว้พระองค์ใหญ่อยู่ วัดป่าสันติวรารามพี่น้อง เป็นบ้านอยู่บ้านพอกเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมื้อนี้มาไหว้พระองค์ใหญ่พี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปไหว้พี่น้อง
มีธูป
ครับเด้อมาไหว้แล้วพี่น้อง
เฮ็ดเอาแนวมันดีๆ
ครับ
เป่า จบที่งานอยู่ดีแง่
ครับให้อยู่ดีมีแห้งครับให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ ลืมพี่น้องเข้ามาแล้ว ขอมาให้กำลังแรงใจกันนะครับเด้อนี่อยู่ในวัดใหญ่ เดี๋ยวสิพายางอ้อมวัดใหญ่พี่น้องถือคนละกล่องไปเลยครับวันนี้ครับถือคนละกล่องยางอ้อมวัดใหญ่ก่อน สามรอบเอาค่อยกลับ มาพี่น้องเนาะ วันนี้พาพี่น้องเบิ่งวัดได้ครับวันนี้ ครับพาพี่น้องเบิ่งวัดวันนี้ครับ
ต้นเสานี่รอเองเลย
ลอยเอง
บัดนี้ไปเบิ่งต้นเสาเอาต้นไม้เฮ็ด
แม่นครับนี่เป็นต้นไม้ครับ
ไม้จริงๆไม้จริงๆนี่ข้างหน้า
ต้นไม้จริงๆพี่น้อง ไป ถือคนละกล่องไปเลยครับ คนละกล่องไปเลย
แล้วกล้องไปเลยทีนี้
คนละกล่องไปเลยพี่น้องนี่ผ้ายาง มาเบิ่งวัดพี่น้อง
เบิ่งไม้ต้นไม้
นี่ครับต้นไม้
เสาต้นไม้
เสาต้นไม้พี่น้อง
มันเป็นความใหญ่
ใหญ่แห้งพี่น้อง
กับคน
พี่น้องเบิ่งเอาครับนี่
นี่ว่าเบิ่งต้น
ให้อ้ายไปเบิ่งให้อ้ายพาไปเบิ่ง
มันใหญ่กว่าคน
ใหญ่กว่าคนพี่น้อง
แต่ละต้นนี่มันเป็นต้นเสาเลยต้นเดียวเลย
เป็นต้นเสาต้นเดียวเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าท่านได้ลงแหลกลงหยังอยู่
แล้วว่าข้างนอกมันเบิ่งเขาเบิ่ง
ให้พี่น้องมาโมทนาบุญนำเด้อ
เบิ่งความสูง ความสูงของต้น
นี่ครับความสูงพี่น้อง
หมาวัดเพิ่นก็
ครับ
ทักทาย
พี่น้อง
กำลังสิต่อเติมใหม่
กำลังต่อเติมใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดสิอนุโมทนาสาธุก็
โมทนาสาธุบุญ
ส่งทักทายมาทาง
ให้
เพจ
ครูตอมเว้าซะดีกว่าครับครูตอม
หมอลำเทพด้วยครับเด้อ ผู้ใดมีปัจจุปัจจัยก็สินำมาถวายเพิ่นให้เนาะ
มาถวายเพิ่นเนาะครับเนาะ
มาผ่านมาทาง หมอลำเทพคำศรี นะครับเจ้าของช่องเพิ่นล่ะครับเกียรติศักดิ์คำศรีนะครับเนาะ
แม่นครับแม่นครับ ครับผม ครับผม
ก็สิมาสร้างต่อหลังคาสร้างหยังข้างล่าง
สร้างต่อหลังคาเด้อพี่น้อง
ยังบ่แล้วหลายอยู่ยังหลาย
ต่อเติมอีกหลายหม่องครับต่อเติมอีกหลายหม่อง
ต่อเติมหลายอยู่ ผู้ใดมีจิตศรัทธาเนาะอยากทำบุญทำกุศลก็
แม่นครับแม่นครับ
ทักทายกันมาเบิ่ง
คลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ